สบายดีเพื่อนเพื่อนทุกคนสวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนชาวไทยเนาะคลิปนี้สกเกกะพาไปเที่ยวน้ำตกตาดกวงซีคือเกาแต่ว่าสกเกับปริเทตคลิปาว้ลายก็เลยมันก็เลยเป็นเห็ดเป็นหลายๆคลิปให้เพื่อนเพื่อนเบิ่งเนาะตอนนั่นตอนนี้กะเก็บภาพประทับใจไม้เพื่อนเพื่อนเบิ่งกอน เดี๋ยวคอยไปบ่งคลิปตเต็มๆเด้อเพื่อนๆเ,เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามที่สุดเพื่อนๆนเอ้ยถ้าผู้ใดได้ไปลวงระบางแล้วบบได้ไปน้ำตกตาดกวงซีถือวาไปบอ่อหอดเด้อเพื่อนๆพนพูน,พนะบรรยากาศดีคักพี่น้องเอ้ยควมสวยควมงาม ธรรมชาติสั่งสรรพี่น้องสวยสวยน้ำเย็นเย็นหายใจเต็มปอดคักพี่น้องเอ้ยสวยงามอีหลีถ้าได้กลับไปเมืองลาวก็ยังสิกลับไปเล่นบนนี่อยู่พี่น้องเดี๋ยวไปบึงคลิปเต็มๆเด้มพี่น้องเด้อ มาฮอตแล้วน้ำตกมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วมาฮอตน้ำตกแล้วน้ำใสใสน้ำตกน้ำตกออกมาจากภูเขาเดี๋ยวไปบนบนอื่นเนะาะว่าอื่นเป็นยังไงแดน พระเจ้าข็มีที่นั่งพักให้เพื่อก,กินข้าวกินน้ำว้าวอูว้ทางนี้สุดยอดทางนี้สุดยอดเดี๋ยวไปบนใกล้ๆก,ก่อนเดี๋ยวไปบนใกล้ๆเลยอ,อ,อืบรรยากาศดีจังเลย บรรยากาศดีลายป็นบรรยากาศดีหลายตอนน้อยสาวลุงกระมาเดินบ<อ><อ>นใกล้ๆน้ำมาพุนาาพ่นอะเราวาพลุงมาจากปลาจากเขาเนาะโอ้ละอองน้ำมาถึกเย็นเย็นา สุดยอดเลยสุดยอดเลยงานใสใสนักใสคักการผีกัรต้นเลยต้นเลยต้นน้ำเลยต้นน้ำเลยจะหก สวยงามหลายเ้อสวยงามหลายธรรมา iec, สร้างสรรค์สวยงามค่ะเพราะว่าน้ำลงมาจากภูเขาสวยงามสวยงามเลยเดี๋ยวที่ไปเบิร์นข้อมูลคนก็ไปใสงยางขึ้นไปน้กกัน ขากลับแล้วบาทนี้ขากลับออพระเจ้าก็มีล้านอาหารแถวนี้น้ำมาต้นน้ำต้นน้ำเป็นทางนี้ มีต้นไผ่พรอมบรรยากาศล่มลื่นหลายโอ้ต้นน้ำยังมีทางที่อีกอันนี้ e im, เมนบอลทิมขยะเด้อทิมชิงเงาขาเจ้าก็เห็นว้เป็นระเบียบเรียบร้อยโอ้ต้นนำ้ำเบื้องนี้ก็ย e ังมีอีกอบรรยากาศดีดีว่านำ้ำแห้งหลาย น้ำแฮงักน<ๆ>้ำแหงแนี่มันขากลับต้องมาทางนี้ขากลับอันนี้มันน้ำน้ำซึมมาจากน้ำซึมอันนี้น้ำซึมมาอ โอ,โอ้โหพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้พี่น้องอูู้พูดนะละอองละอองละอองฝนเดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้อูอู้อันนี้สูงแหงน้ำสูงแหง น้ำสูงคักที่น้องไปเบิ่งกันใกล้ๆเลยโอ้แมนหมาโอ้ว้าสุดยอดสุดยอดโอ้ทันมาบ่ฮอดวันนี้บ่บ่ได้มาฮอตตัดก่วงซีเดอ ต,ต้องมาฮอดต้องมาฮอดไปเบิ่งใกล้ๆเนาะโอ้พี่น้องสุดยอดสุดยอดของน้ำตกพี่น้องเอ้ยเหมือนเหมือนเป็นละอองฝนมาเลยนั่นนี่คือต้นน้ำ ต้นสายน้ำพี่นอ้องสุดยอดสุดยอดสุดยอดหลายสุดยอดหลายเจ็บบรรยากาศภาพสวยๆเดีย๋ยวขึ้นไปเบื้งข้างบนสุดยอดที่นี่พี่นอ้องสุดยอดคักเป็นบอนเป็นวอนที่ตก แหลงแหงใหญ่เลยบนสูงสุดบนหัวน้ำบนหัวน้ำตกพี่นอ้องสุดยอดเลยพี่น้องเลยกระสั่นกะขอจบคลิปไปเพียงเทอร์มีเดอร์เดี๋ยวไว้พ่อกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวมาซมกันคลิปหน้าว่าสิพักไปเล่นไปเที่ยวทั้งใดบายบายขอบคุณค่าขอบใจ